ช่างมันเถอะเดี๋ยวก็
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับ GOLDENBETTA NEXT Gen อี พี ที่ สิบแปด ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็น อี พี ภาคต่อในเรื่องของการเพาะและอนุบาลลูกปลานะคะ เนื่องจากถึงวันนี้เนี่ยลูกปลาของเรานะคะ ก็เจริญเติบโตพร้อมที่จะนำขึ้นฟอร์มนะคะ เพื่อมาให้อาหารมาขุนให้วิตามิน เลี้ยงครีบเครื่องให้สวยงาม เพื่อที่จะได้เฉิดฉายให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันทางคลิปและรูปภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมในเรื่องของขั้นตอนของการนำปลากัดนะคะ จากในคอกขึ้นฟอร์มนะคะ แยกเดี่ยวทีละตัวนะคะ ว่าทางฟาร์มเรามีวิธีการอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เมย์ก็จะอธิบายถึงความสำคัญและประโยชน์ของการนำปลากัดขึ้นฟอร์ม ให้เพื่อนๆได้ทราบกันก่อนนะคะ เนื่องจากปลากัดเนี่ยเวลาที่เลี้ยงรวมกันอยู่ในคอกเมื่อถึงวัยที่เติบโตได้สักระยะหนึ่งตามนิสัยของเขาคือเขาจะเริ่มเหมือนไล่กัดกันนั่นเองนะคะ ก็ทางฟาร์มเราจะนำปลาขึ้นฟอร์มอายุโดยประมาณนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ วันค่ะ ดูด้วยว่าเขาเจริญเติบโตไวหรือว่าไซส์ของเขาเนี่ยพอที่จะโตแล้วก็มีการกัดกันในคอกมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดเขาเริ่มมีการกัดกันแล้วเนี่ยเราต้องแยกเขาขึ้นฟอร์มทีละตัวแต่ละเหลี่ยมแล้วค่ะ และหลังจากที่เรานำขึ้นฟอร์มนะคะ ก็จะเป็นการแยกเขาไม่ให้เขากัดกันค่ะ แล้วก็มาขุนให้วิตามินให้อาหารต่างๆนะคะ เพื่อบำรุงในเรื่องของครีบเครื่องและการเจริญเติบโตโครงสร้างทั้งหมดนะคะ ให้สวยงามสวยยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะเป็นที่มาของการฟอร์มปลาเพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะ เมย์ก็มาอยู่ที่จุดที่เรากำลังจะทำการฟอร์มปลาแน่นอนวันนี้ขอแนะนำให้รู้จักกับน้องดิว
สวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นผู้ที่ดูแลแล้วก็เพาะปลาในฟาร์มเราณปัจจุบันนี้น้องดิวคะวันนี้เราจะนำปลาอะไรขึ้นฟอร์มคะ
ครับ ซามูไรพ่อลูกอ่อนครับ
เดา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  อ่าก็ตอนนี้นะคะก็จะเป็นปลาที่เราคัดขึ้นมารอบหนึ่งแล้ว เรียกว่าคัดขึ้นมาหัวคอกพวกที่โตก่อนนะนะคะ รอบหนึ่งอาจจะช้าๆให้น้องดูก่อน อ่าอันนี้ก็เป็นบรรดาของปลากัดนะคะซามูไรอายุอยู่ที่ราวๆประมาณห้าสิบกว่าวัน ก็สำหรับวันนี้นะคะซามูไรตู้นี้คอกนี้นะคะ ก็เราได้มีการแบ่งกระจายออกไปเป็นสามคอกนะคะสำหรับคอกนี้เนี่ยโตเร็วที่สุดเราก็เลยจะเอาขึ้นฟอร์มเร็วที่สุดเลยนะคะ ที่เราต้องแบ่งเป็นหลายๆคอกนะคะ เพราะว่า เอ่อเขาจะได้โตไวนะคะ ไม่หนาแน่นเกินไปไม่แย่งกันกินมากเกินไปแล้วที่สำคัญนะคะ เป็นการกระจายความเสี่ยงนั่นเองค่ะเอ่อถ้าเกิดมีอุบิเหตุจากโรคภัยไข้เจ็บอะอย่างน้อยมันจะไม่ติดต่อกัน ตายยกคอกนั่นเองค่ะค่ะ เบื้องต้นนะคะก็จะเตรียมน้ำนะคะ ใส่โหลเอาไว้แบบนี้นะคะ หลายๆโหลเพื่อเตรียมจะเอาปลาขึ้นฟอร์ม และที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะ ของฟาร์มเรานั่นเองก็คือสารเสริมประสิทธิภาพน้ำได้ทุกสูตรทุกสีเลยค่ะ ในโหลที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จะใส่น้ำอยู่ที่ประมาณครึ่งลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สารเสริมประสิทธิภาพน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ซีซี นะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ หลังจากใส่สารเสริมประสิทธิภาพน้ำเราก็ต้องใส่โคเตไซนะคะ ผลิตภัณฑ์ในการกำจัดเชื้อภายนอกนะคะ เชื้อราจุดขาวต่างๆ ลดการติดเชื้อของปลา ลดเรื่องอาการปลาป่วยนั่นเองค่ะ โดยใส่ในอัตราป้องกันค่ะ คือ ศูนย์จุดห้า ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ จะลดเรื่องอาการปลาป่วยปลาติดเชื้อไปโดยปริยายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำปลาขึ้นในเหลี่ยมค่ะ หลังจากใส่สารเสริมประสิทธิภาพน้ำและยากำจัดเชื้อเสร็จแล้วนะคะ หากใครมีกระบวยกระชอนก็ใช้กระบวยกระชอนในการนำขึ้นฟอร์มนะคะ แต่ว่าเราถนัดในการใช้มือเลยค่ะ หลักในการที่เราจะนำปลาขึ้นฟอร์มนะคะ เราก็จะคัดเลือกเฉพาะตัวผู้เท่านั้นค่ะนำมาแยกขึ้นโหลแต่ละโหลค่ะ ส่วนตัวเมียนั้นนะคะจะเราจะเลี้ยงรวมกันไว้ในคอกค่ะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในการฟอร์มนั่นเอง เพราะว่าตัวเมียเนี่ยเขาไม่ได้มีความสวยงามมากเหมือนตัวผู้ และที่สำคัญเราจะใช้ในการนำไปผสมหรือเป็นแม่พันธุ์เท่านั้นค่ะ และลักษณะนิสัยของตัวเมียก็คือจะกัดกันน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถอยู่รวมกันในตู้ได้ค่ะ แต่ที่สำคัญต้องเป็นตู้ที่ภาชนะค่อนข้างจะกว้างหน่อยนะคะ แล้วก็มีสาหร่ายทิ้งเอาไว้สักกิ่งสองกิ่งเพื่อให้เขาสามารถหลบหนีไม่ไล่กัดกันค่ะสำหรับปลาซามูไรนะคะที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิปนั้นนะคะ จะบอกว่าลักษณะพิเศษของเขานะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเนื้อที่ลำตัวเขาจะเป็นสีดำนะคะ ยิ่งโตก็จะยิ่งดำขึ้นเรื่อยๆ ที่สำคัญจะมีเกล็ดเงินนะคะ เคลือบที่ลำตัวนะคะ ซึ่งบางตัวเคลือบแค่เฉพาะหน้านะคะ เหมือนหน้ากากเลย แล้วก็บางตัวเคลือบหน้าด้วย เคลือบลำตัวครึ่งหนึ่งครึ่งบนนะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนซามูไรใส่เกราะนั่นเอง ก็เลยเป็นจินตนาการที่เป็นชื่อสายพันธุ์ของปลากัดสายพันธุ์นี้นั่นเองค่ะ เพื่อนๆหลายคนเห็นปลา Black Samurai นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันมีลักษณะคล้ายกับ Black Dragon หรือมังกรดำ ต้องบอกว่าต้นสายหรือพื้นเพเขาก็ถูกพัฒนามาจากสายพันธุ์ Black Dragon นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นปลากัดลูกปลากัดที่เราจะนำขึ้นฟอร์มจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์การให้ลูกนะคะ ที่ค่อนข้างจะลอกคำว่าลอกหมายถึงว่าเนื้อสีดำมีกากเพชรหรือว่ามีเกล็ดที่เป็นสีเงินนะคะ เคลือบครึ่งตัวนะคะจำนวนเยอะจำนวนมาก นั่นหมายความว่าเหล่านั้นหรือสายนั้นนะคะ ให้ลูกเปอร์เซ็นต์ในการลอกในการให้ลูกที่เป็น Black Samurai ค่อนข้างจะเยอะก็คือสายเลือดนั้นสำคัญ ต้องเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่สายเลือดดีๆค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถ add ไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ใส่ at sign นำหน้าแล้วพิมพ์ว่า Golden Betta ค่ะ นอกจากนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามทาง YouTube Channel ช่อง Golden Betta และอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Golden Betta ได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะคะ ติดเครื่องไว้เลยค่ะ จะได้อัปเดตข่าวสารจากฟาร์มเราค่ะสำหรับวันนี้เมย์ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ